ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ມາແຕ່ເຊພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແວ່ຊື້ຫອຍອີກຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ.
ວ່າຊິຝາກໄປໃຫ້ FC ກໍລືມອີກແຫຼະ.
ຮະ?
ວ່າຊິຊື້ຫອຍໄປຝາກ FC ຮອບໜ້າຊະ ຊື້ໄປເອົາເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໜ່ວຍໃຫຍ່ດີເນາະ. ຫອຍປາກແດງ ຕົວນີ້ໂລເທົ່າໃດນີ້?
ໂລ 60.
60.
ແມ່ນ. ຕົວນີ້ໂລ 50.
ຕົວນີ້ 50. ເອົາໂລດຽວວ່າຕິ.
ບໍ່ ກິນຄາບດຽວເຮືອນຂ້ອຍຫະ.
ໄດ້ສຸກຫອຍເດືອບໍ່?
ຫອຍເດືອມັນຊິແຊບບໍ່? ມັນຈະຂົມບໍ່?
ອີແມ່ນະບໍ່ວ່າຊະ.
ຫອຍເດືອ
ເຫັດປວກນະ.
ອີຫຍັງສຸກຄ່ະ ເຫັດຂ່າ
ເຫັດປວກ
ເຂົ້າໄຂ່
ຈານເທົ່າໃດເຫັດປວກ?
ຈານລະ 10 ສອງອັນ 15 ພັນ.
ຈານລະ 10 ເພິ່ນສອງອັນ 15.
ຈານທີ່
ຈະໜ້ອຍເຮົາຈັ່ງຊິມາເອົາ. ຮະ?
ຂາຍຫອຍເທົ່າໃດເນາະ ແມ່ຄ້າເນາະ? ໂລເທົ່າໃດຫອຍ?
ລະອຽດ.
ເອີຍ ຮ້ອນ ເອີຍ
ໂອ້ ຫອຍເຈົ້າຄືແພງແທ້.
ໂອ້ຍ ມີລາຄາເວີຍ.
ຫອຍແມ່ຄ້າມິນເປັນມິນຍັງຂາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້.
ອົບແລ້ວມັນກໍຫອມເລີຍເນາະ. ຫອຍມີລາຄາ.
ຫອຍຢ່າງດຽວນີ້. ໂອ້ ຊິຊື້ໄດ້ຫຼາຍ ສ່ວນຂາຍອັນດຽວເນາະແມ່ຄ້າ.
ກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ເຈົ້າບໍ່ແມ່ນ ອັນເຈົ້າມີແຕ່ຫອຍ ອັນຂ້ອຍໂລໜຶ່ງກໍໄດ້ຊະ. ຊື້ຊ່ອຍໝູ່ພີ່ນ້ອງ ໝູ່ຮຽນນຳກັນ.
50 ເນາະ.
ໄດ້ຜົວແລ້ວ. ນັ້ນບໍ່ ມາແຕ່ເຊ ໄປເຮັດພາສປອດ. ຮະ? ເຮັດຫຍັງກ່ອນນີ້? ເຮັດທົ່ວໄທ ທົ່ວໄທແລນ. ຕົວຢ່າງແກ້ວນີ້ສະບາຍດີຢູ່ແຕ່ວ່າ ທີ່ເຫັນ ເປັນຈັ່ງໃດລະ? ສະບາຍດີແຕ່ວ່າ ແຖມເລີຍ ແຖມເລີຍ ຈັງຫວະນີ້
ໂອ້ຍ ແມ່ຄ້າກໍຊິວ່າຊິມາຊິແຖມຫຼາຍແທ້ເນາະ ກຳໄລນິດໜຶ່ງເດ້.
ບໍ່ພີ່ບໍ່ ບໍ່
ກໍຂໍ 2 ໂລກໍ
ແຖມ ຊ່ອຍໝູ່ຂ້ອຍນີ້ເຕ້ນີ້.
ມາສຸກເນາະ.
ຫາໜາມັນເບິ່ງຫາ ສາວແອນ
ໂອ້ ເຈົ້າວ່ານີ້
ໝູ່ຂ້ອຍເລີຍນີ້ ຮຽນນຳກັນໄປຂ້າວແຕ່ກີ້ ເພິ່ນເອົາຜົວປາເນາະ.
ມາກິນມາອີສຸກ.
แวะซื้อหอยพี่น้องเอ้ย ตลาดคำหลวงเนาะ ใกล้บ้านนี่แหละ
เดี๋ยวไปยังเดี๋ยวก็
ไม่เอาหรอกกัน
โดเอาหยังโด
เก็บแกงมาใหม่
แล้วก็กินสมแต่
บ่ได้
ใส่มาขอ
ว่าก็จะ
มีต่อขาย
โอ๊ยว่าไว้กินเมื่อวานนี้
พยายามแหละ
นี่ก็มีอยู่ในกระเป๋า
เป็นต้นบ่มีตัวหนึ่ง
ไม่ใช่สีผักติ๋วไม่เสีย
ฮะ
ซื้ออิหยังบัดนี้เฮา
ไปตก
โบนะ
ไม่เสียไปหนึ่งใช่ไหม
โบขอว่าอยาก
ซื้ออิหยังก่อนมีแต่หอยอยู่บ้านนี่เขามีขายแต่หอย
เอียนนี่โลเท่าเอียนนี่
นี่เอียน
โล90
มันจะพัดปะ
ปา
พัดเพชร
เอาแม่สุก
ผู้ใดได้สิเฮ็ด
ฮะ
ใช้ได้สิเฮ็ด ไอ้แถวไอ้กลบ่
ใครมีแต่ผู้ชายแบบกันแล้ว
เอียน
อืม
โลเท่าไหร่ก่อน ว้าว ไปหาเงี้ยเอาไป
เขาไปเยี่ยมมาอยู่ในหอยดอก
เขาเลี้ยงเอาบ่นี่
โอ้ยเอียนดีอังไงดอนบอกเป็นตาหนา
มันคือใหญ่แท้
เขาใส่อันนั้นเอาบอก เลย
เอาบ่ล่ะ
เออว่าคือ
อืม
โตกินบ่
ก็จะมึงส่งในขีบในกลุ่มวันนี้ยาเบิ่ง
เอาไป ต้ม เอาไป
ขีกเหาะใส่หอนใส่
ไปตัวสิเอาบ่
เอาเออ
เอามา
เอาในโลหนึ่ง
เอาก็เอาเงินตัวที่มอนี่
เด้ตื่มใส่ 50 เออมานี่
เอามา
ก็เงินเฮาหั่นน่ะ
บ่แล้วตัวสิเอาตืมเงินเท่าใดตัวเอาไปกินตัวเป็นถ่ายคลิปตัว
อิหยัง
เอาไปกินตัวเอามาเงิน
<laughs> แล้วว่าตัวสิออกซอยเอามานี่
บ่แล้วเบิดหลายเด้อมื้อนี้ เอามา
เอาที่ให้เราเอาก่อนติ เราให้
ขายข่อยในโลนึงเอาตัวใหญ่ๆได้ไหมค่ะ
ตัวใหญ่
ตัวทำแขนดิ
ตัวนี้มียังตัวละโล
เอาซุปใหญ่ยี่นี่ซะ
อันนี้ห้อยเดือ
อู้เอาแล้วคือจับสบายแท้
มันเอาตัวเป็นๆเอาตัวหันเนี่ย
เอาหัน
เอาตัวหันเนี่ย
ยา
บ่ว่า
เออซ้ำหั
นี่วะ
เออ
นเออแบบนั้นแหละ
ปลาตัว
ยังขี้
เอาซุปสีขาวเห็นไหม
เออหอยอันนี้โลจังไดนี่ขายจังได
โล30
ไปเดือนโล30มันมาครบมาสู่
ต่อแล้วนี่ต่อแล้วนี่เฮ้ย
เออต่อในที่นี่โล
ได้ไหมน้อง
ลดให้ที่
เอา 85 เอา
เนาะแอนเนาะ 80เนาะแอนเนาะ
น้องแอนเนาะ
80 เนาะ
แม่เขา
พอดีโลบ่
เติมอีกที่จะโตจากไหน
85 เติมจักโตกับเติมเงินนะ
เอาเติมเงิน เอามาเท่าไหร่
เรียนชื่อๆว่ะ
10,000 ซะคนกันเอง
20,000 อ่ะหัน
โอ้ยที่พันนะมันรถยังบ่ได้ไปซื้อน้ำเขาก็ได
ไอตัว้นี้แอน ตัวกลับไปหาเองตีมันจังไหนกำไรหลาย
สุกมากินก็ซื้อให้กูกูสิกินนั่น
บ่แล้วสิเอา
อ่ะ
แบกน้ำได้นี่ตู้ก็ขายโลละ
ก็ซื้อซอยหมูซอยกองแต่ว่าเนาะ
ตัวหาแล้วหอยแอน
หอยเดือ เออ ก็ซื้อซอยมือซอยกอง20,000หนึ่งแล้วว่ะ
มิ้นเน่ายังว่ามิ้นเน่าหอยแอนบ่จัก หอยแอน
อย่าสบายเขา
อืม
หอยตัวเน่าบ่
เสียหาย
บ่มันไม่นาวดอกซู
อย่าสบายอะไรเสียหาย
เสียหาย
ยันว่าหอยตัวแอนเน่าหั่นดอก
อาบ่
เอาเงินไปหาซิแอนให้กูอยู่ใส่บัตร
หอยเดือ หอยค่า
9,000ก็แอน อ่ะไม่ต้องทอน
โอ้เหลือ15บ่ได้สิไปซื้อเห็ดปวกก่อน
12
สองจาน15เขาว่า
6 7
อืมสองจาน 15,000
น้ำมันรถกำไร
อ๋อเอออันนั้น
เฮ็ด
อืม
อ่ะ
อืม
แล้วจับทั้งหมด
มันท้องเหลืองโคก
เนาะ
ได้มาโคกกับว่าแซ่บ
แต่คนมากเนาะ
ถือในเอียนหันถือใน
ไปอย่างไร
ไป
ไปรับได้ป่ะเนี่ย หมู่บ้านรับแล้วหรือว่านะ
อ๋อปลาโคก็มีเว้ย
แล้วหรือว่าล่ะ
อู้ปลาคอ ซบปลาคอใหญ่
งั้นก็ เขาเรียกฮะ
อืม
ว่าแบบ เรียก
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
นี่ธรรมศาสตร์
อืมกบ
ที่ นี่ก็เขาเรียก
มาอีหยังซั่นนี่
ตัวนี้มาก
มีขะมีแต่ตัวเราธรรมศาสตร์
เฮ็ดจั่งใดกิน
เอากับธรรมศาสตร์ดีๆผัว3,000สองผัว
ธรรมศาสตร์
อะไรเฮ็ดจั่งใดกินนี่มาอี
5,000 เขาใส่ปนกบปนอย่างนี้
เออ
ลาบปูลาบปลา
แบบมันเป็นของอ่ะนะมันเป็นแบบของหอมฮะเด้อ
เออ
เออ
หมายมันข้าวนะ
ไป
ไป เห็ดดอกใหญ่อันนี้
ฮ้อนบ่
หอย
เอาก่อนจะได้
ใช่น่ะ
เอาเลยตัวนั้นเพิ่นเอาแต่กูเต็มทง
นี่เด้ตัวนี้ออกมาใหม่ เอาเด้เฮ็ด
ข่อยอยากได้แบบจีนไม่ไหมนะไม่ขาดบ่มีบ่
เออ
โอ้ยไม่จะได้ลูกเอ้ยเก็บและเก็บแต่เช้าคุณเนี่ย
ใช้มาสองจาน15มัน
ง่ายบ่
ก็ดีดี
โอ้เถ่าเก
อันนี้
ิ
เก็บ
น
เขาอีซัก
มาใส่ให้มันไหลที่สองอันที่หาขายให้เราหน้า จับใส่ที่ลูก
เห็นบ่เอาไปป่นนี่เนาะ ล่างออกมันจะบ่คูออกเบิดบ่ไม่เถ่า
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดตัว
หาจะคือจับไปไม่เถ่า
เฮ็ดหมวด
เท่าไหร่เอียงมาได้เฮ็ดปวกพี่น้องมึงยานนี่
โอ้ฮอดนี่นี่ฮอดอยู่ว่าตอนน่ะเบาฮะ
เออ บ่ <laughs> อะไรเฮ็ดปวกอะไรกันอะไรเอียนพี่น้อง โอ้ของเต็มรถเลยวะ เฮ็ดปวกกับเอียนพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อกิน ไปคืนที่สุก
โอ้ย
อื้อหือ
น้องไรคน
แต่เข้าเขานั่งเขาโอ่ง
อีหยัง
น้องอะน้องไรคนนะ
แน่นัง แต่เขาโอ่งแม่นังเขาก็ยังเห็ดเป็นเขาก็ยังเขาแหละ
โดดทำมองจ้องก็สิไร สี่กันสี่คนหาคน
ไปกำลังหอนทางเขาว่าหาโมงปลายที่6 โมงแล้วบ่ได้เบิดมื้อมื้อนี้ ตอนเช้มาได้จนค่ำ
ฝนสิตกครับ
ไปประเทศไหนมืดเนาะนี่หมดนี้ได้ว่ามืด
อืม
นี่นะข่อยว่าข่อยคิดว่ามันสิมือติ
นี่ได้เวทเนาะ
คือว่าสิ10 โมงกลางคืนหอน มันเห็ดได้ผลได้
ยา
ถ้าเขาว่า
ครึ้มฝนมาอีกแล้วเว้ย
ยากเป็นยาก
กูก็ทำข่าวว่าอันนี้พี่เดือดตาย
ฮึบตึม
เออ
อะไร
มันยังพอไปได้
คือแหล่คักแต่
มืดครึ้มคักได้บาดทางบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ
คนที่ห้าม
ห้ามเฮาคักๆโลดนี่มาทางบ้านเฮานี่แห้ง
ห้ามกระยาบ่ได้ห้ามเฮาเว้ย
เออนะเฮ้ย เป็นตะม่วนนะเนาะ
เฮ้ยของอยู่ถ่ายก็ว่าเปียกแล้วเนาะมีเอียงนะวะ
มีหยังแนวเปียกมีแต่ขุ่นแล้วเสือได้
เออบ่ทันตกหรอก
ไก่
ไข่
ท่านอยู่ดอก
ไก่บ่เป็นหยังหรอก
เรื่องใหม่กระโดดเลยบ๊อบ
ใส่ตู้เย็นเฮ้ย
แต่ได้สิเปื่อย
เออ
กับปุ่นแล้วมันสิจานหนักก่อน
ยาหนักวันนี้แล้วกินใส่ เมื่อ
อ๋อหากระหอนพี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่7 โมงเช้าพอ จนถึง7 โมงแลง โอ้ยหนังก็มาอาบน้ำ ฝนตกแห้งทางนะ เอาไปเด้อของไฟของมันเด้อของไฟของมันเด้อ
สู้ๆคนนี่ซอยหน้าบาทหนึง
ขึ้นซะดีบ๊อบขึ้นรถนี่ ดึงเอาเบิ่งหันอันนั้น
อันนี้ของข่อยซุ่มเนี่ย
มาเสียบให้ มาเสียบให้อีน้ำจิ้งก่อนก็มาอัน นอนนั่งมึงบอกเอาเขาในรถเด้อมันสิเปียก
เออ ตอนนี้เรา
นั่งไป โอ้ยยังอย่างกู กูเนี่ยเอาเฮาเนาะ
พูดไม่สุภาพเลยนะ <laughs> พูดอะไรเมื่อกี้นี้
ในนอนท้องเป่านี่บ่
ฮะ
ท้องยางเป่านี่
บ่มี ยัง
เนี่ยเพลงตกนะ
เกียจ้าพระเนี่ยถิ่มวะนี่
โอ้ก็คือเป็นหรอ
ปล่อยดอกรถ น้ำแข็งก็ได้ขนม
เยอะเด้อ
จ้องเด้อ
แป้งมาอันนี้จริง
ว่าหรอกนะถ้าจ้องมันมากินหนอมันมากินหรอก
หันกระปอกกระปูหันคืนมั้ง
มากมังกรก็มาเสียบไปเลย
เออมุ้ยไผมากิน
มาเทียบ
ใช้เอี้ยนเฮาดิ เอี้ยนกับเห็ดเฮานี่อันนี้เอี้ยนเฮานี่
เฮ็ดมึงบ่นี่ได้เฮ็ด
เออ
เอาลงเงือก
บ่มีเห็ดอยู่ทงหนึ่งค่ะ
พูนพูนเฮ็ดอยู่พูนเอามาเอามาเฮ็ดค่ะ
เออมาเห็ดหั่น
เออ
นังของไผ่นังนี่
ของอีวอบตัวนั้น
เอามาเฮ็ดโอ้
เฮ็ดจะได้ไก่
บ่
เอาล่ะเอาใส่ของเสียไป กินตัวมึงเองกินสิ
โมเมนต์ของเรา
ใช้หอย
ใจของมึงหันดอก
อันนี้ของข่อยนี่นี่นี่ของข่อยฮะ
เอามาเฮ็ดค่ะ
นี่ก็ของมึงบ่
บ่เขามาชุกนี่หอยนี่
สู้ค่ะ
ชุกสิเอาบ่หอยเดือนี่ชุก สิเอาบ่หอยเดือเนี่ย เออเอาก็เอาเฮ้ยหมอนี่เดี๋ยวมาซื้อ อ่ะ
ใช้หอยหอมเห่า
อันนี้
ใจเอาให้อ้ายเนี่ยติ
บ่เขาบ่กิน
มันน้อยเดียวนึง
บ่กินบ่เดี๋ยวเอาไปใช้คลิปซื่อ
มันสุกหน่อย งานสองไหม
จ้อง
เมื่อวันนี้ออกฮะ
เมื่อไหร่เขาคอยมีแต่เท่านี้ครับ มาฝนตกห้ามหมดละ
เขาบอกอัดประตู
ไปโดดไปโดดพ้นห้ามมันถามโดด อีพ่อเอาเพื่อมาหรอวะ ไปเมื่อก็เริ่มมาทีเนอะ
ไปเมื่อดุ ขอบใจบ๊ายบาย
อ่ะพี่น้อง ปิดคลิปไปเพียงสำนี้เด้อพี่น้อง พอกันอีพี่หนามันละอ๋อ ฝนตกอีกแล้ว